รสมันแบบจัดจ้านอ่ะ
รู้สึกมันแบบมันแปลกๆมันเย็นๆน่ะ 大家好กลับมาอีกครั้งกับ Poppy Life นะคะ วันนี้ Poppy Yang ไม่มีงาน ก็จะมานั่งชิมขนมอร่อยๆนะคะ ซึ่งแบบเพิ่งได้มาเลย จากเมืองจีนเลยนะคะ不用去中国也可以吃零食ไม่ต้องไปถึงเมืองจีนก็零食นี่แปลว่าขนมขบเคี้ยวนะคะ วันนี้เนี่ย Poppy Yang จะกินเลอชื่อนะคะ ก็คือเลนั่นเองใช่ว่าเป็นขนมแบบ零食ที่หลายๆคนชอบ Poppy Yang ก็จะมาชิมเลทั้ง 4 รสชาตินี้นะคะ ซึ่งแต่ละอันก็จะมีจุดพิเศษแบบแตกต่างกันไป รสชาติเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ รสแรกเลยสีแดงอันนี้นะคะ มาดูนี่เป็นรสจีชื่อเว่ยก็คือรสปีกไก่ย่าง ไม่ใช่ไก่ย่างธรรมดาต้องปีกไก่ย่างด้วยนะ
มีรสแบบนี้ด้วยไม่ต้องไปซื้อไก่ปิ้งแล้วนะ <laughs> กินเลยเอออยากรู้
ปีกไก่ ย่าง ส่วนซองนี้สีเขียวนะคะโอ้ดูจากรูปก็รู้มันคือหวังกวาเว่ยหวังกวานี่คือแตงกวานะคะที่เมืองไทยมีไหม
กวา ไม่น่าจะมี
ปกติว่ามี่จะกินสีเหลืองกับสีส้มอ่ะ
แตงกวา
สีเหลืองนี่มันจะเป็นหยวนเว่ยนะคะคือแบบรสอะไรนะ original รสแบบดั้งเดิม ส่วนสีส้มก็จะเป็นบาร์บีคิวใช่ไหม
ใช่ใช่
ชาวขาว แต่อันนี้เนี่ยคือแบบเป็นรสที่ไม่เคยเจอ อันนี้จะเป็นฟันเฉียวเว่ยฟันเฉียนี่คือมะเขือเทศ แต่จะบอกว่าที่เมืองจีนขนมรสมะเขือเยอะมาก
ทำไมอ่ะเขาชอบกินเหรอ
คือมะเขือเนี่ยมันเหมือนเป็นผลไม้ประมาณว่าถ้าประเทศไทยก็คงเหมือนมะม่วงแตงกวากับมะเขือเนี่ยนะเวลาอยู่ที่เมืองจีนรู้ไหมว่าเด็กๆคนจีนนะรวมถึงคนทำงานที่จีนนะเขาพกติดใส่กระเป๋าพอเขาแบบนั่งรถเมล์หรือว่ารถอะไรเงี้ยหยิบกินได้เลยแก้วก็ถึงแดงๆไงเด็กๆเขาอะส่วนรสนี้นะคะก็เป็นเหนียวป้าหวยดูจากรูปแบบน่ากินมากเป็นรสแบบสเต็กค่ะสเต็กเนื้อนะคะนี่แบบเป็นรสเนื้อวัวนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเนื้อวัวพริกไทยดำด้วยนะคะเรามาชิมมันเลยดีกว่ารสแรกที่จะชิมเนี่ยก็คือหวังกัวที่ต้องชิมหวังกัวรู้ไหมทำไมเรากง
เออเออเออ อ่า ไม่รู้ครับ
เพราะว่าได้ยินกิตติศัพท์จากที่เมืองจีนมาว่ามันอร่อยมากอยากรู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่าจะถูกปากคนไทยหรือเปล่า
อร่อยมากเออ เออเออเออ
ทีนี้เนี่ยขณะที่ชิมนะก็อยากให้ทุกคนลองเดาดูซิว่า Poppy Yang เนี่ยหลังจากชิมแล้วเนี่ยจะชอบรสไหนมากที่สุดสี่รสนี้
กินหมดกินหมดเลยไหมทั้งห่อเนี่ย
แต่ว่าจะกินหมดทุกรสนะ有四种味道
ข อชิมด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะวันนี้จ
ชิมไหมชิมไหมชิมไหมโอเคโอเคเดี๋ยว
ชิมครับ
ะให้ชิมทุกคนเลย
ชิมด้วยกัน เออเออเออ
ชิมเราต้องบอกด้วยนะว่าชอบอันไหนมากที่สุด 最喜欢哪一个
ได้ครับได้ รสแรกเป็นรสแตงกวา
ดมก่อน
มันเป็นแบบไหนเนี่ย โอ้โหดูดิขอดม
กลิ่นเหมือนแตงกวา
แตงกวาเลยอะ
มันเป็นกลิ่นแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบแตงกวาน่าจะไม่ชอบอ่ะ
เออว่ะแตงกวาอ่ะเดี๋ยวป๊อปปี้ชิม
หวังกวาหน้าตามันไม่เหมือนแบบของไทยเลยนะ มันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
เฮ้ยมันเป็น เออมันเป็น
四方块เนี่ยมันเป็นสีแบบสี่เหลี่ยมด้วยเป็นเพียนอันนี้คือเขาเรียกสูเพียนก็คือแบบเป็นแบบแผ่นนะคะ
สี่เหลี่ยมเหรอ
ยังไม่บอกว่าชอบ
ขอกินบ้างโอ้โห เยอะป่ะ
แต่คนจีนเขาบอกว่ารสนี้อร่อยมากนะขายดีอ่ะ吃过吗ทำไมไม่พูด <laughs> 说话呀说话พูดหน่อย
แสดงว่าอร่อย
น้องโมชิมเลยแล้ว
ลองดูลองดู
好吃吗จะไม่ไงพูดอะไรขอชิม
อร่อยอร่อยอร่อยก็
เราก็บอกว่าอร่อยแต่ป๊อปปี้อย่างยังไม่บอกนะ
มันเย็นเย็นเนี่ย
มันเป็น
มันเย็นตรงแบบโคนลิ้นนะ
เออเฮ้ยมันเย็นนะมันเย็นอันนี้มันเย็น
เย็นข้างในอ่ะ ที่มันเย็นอ่ะเพราะว่าเนี่ยเขาเขียนไว้อาจจะเป็นตรงนี้เขาเขียนว่า清新คือมันจะ fresh นะ 清นี่แปลว่า
อ๋อ
clear ใช่ไหมแล้ว 新คือสดใหม่เขาทำได้ไงอ่ะ
นึกถึงของไทยเลยที่เป็นรสปิงซูเย็น
เอ้ยเมืองไทยมีปะ
<laughs> จริงใช่เคยกินเคยกินเคยกินอ่ะต่อต่อ
ปิงซูมาแล้วนี่
<laughs> เอาอย่างต่อครับ
เอารสมะเขือก่อนดีกว่าเพราะคนจีนเขาบอกเขาชอบกินมะเขือขายดีนะที่เมืองจีนพวกอะไรแบบมะเขือแตงกวาเนี่ยแต่เมืองไทยไม่มีนะ
โอเค เฮ้ยมันเย็นว่ะ
อันนี้แบบไม่มีอะไรแบบกลิ่นอะไรเป็นพิเศษนะความรู้สึก
กล้องไม่ได้กลิ่นกล้องไม่ได้กลิ่น
อันนี้คือ薯片ก็จะเป็นแบบแผ่น
สีมันเหมือนขนม FF อันนั้นจริงด้วยพี่
อันนี้เหมือนของไทยที่เคยกินอยู่ขนมที่ห่อสีเงินเงิน
อ่า FF
แล้ว
มันคงจะใช่ feeling น่าจะอันเดียวกัน
ก็มีรูปมะเขืออยู่ข้างหน้า
เออที่เลิฟๆชอบกินก่อนเลย
แล้วก็ประมาณนี้
ขอกินบ้างดิ
อันนี้น่าจะถูกปาก
เฮ้ย เฮ้ยแต่กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ รสมันแบบจัดจ้านอ่ะลองกิน
อะไร 你是尝一口尝一口这个好吃จริงๆถ้าเราเอาอันนี้มาทำยำน่าจะอร่อย
ใจเย็น อ่ะอันไหนอันที่สามป๊อปปี้จะเอาไหน
มาเอาอันนี้ดีกว่ามันไม่อยากกินอันนี้ พี่คิดว่าอันเนี้ยน่าจะแบบชอบอ่ะ烤鸡翅
รสไก่รสไก่
ไก่ย่างเพราะปกติชอบแบบกินไก่ย่างอยู่แล้วไง ถ้ากินกับส้มตำน่าจะอร่อย
เอาข้าวเหนียวได้ไหม
นี่หอมอ่ะอันนี้หอมยังจำได้ไหมเนี่ยว่าเลอ่ะภาษาจีนเรียกว่าอะไร
บอกไปแล้วเหรอ
บอกไปแล้วไม่ตั้งใจฟังอะเหรอโกง
เฮ้ยบอกไปแล้วจริงหรือเปล่า
รู้ไหมมีใครรู้บ้าง
เลยภาษาจีนเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
เลิศชื่อ
เลอชื่อเป็นไงอันนี้รสชาติเป็นไง
ความรู้สึกว่าเลอะที่ชิมมา3รสอะของเขาจะแบบรสชาติเหมือนเบาๆอะกินได้นานๆหน่อยห่อหนึ่งมันเลยเยอะมากอะอร่อยอะหอมชื่อ
กินอันนี้
หยิบสองอันใส่เลยนะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
อร่อยอร่อย อันนี้พี่ว่ามันใกล้เคียงกับบาร์บีคิวแต่ว่ามันไม่เค็มเท่า
เอาบาร์เค็ม
อร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อยอร่อยรสชาติ
เริ่มน่าชอบเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้แบบได้
คล้ายๆบาร์บีคิวเนาะแต่ว่ามันไม่เค็มมากเท่าที่กินมา3ซองจะรู้สึกว่าของนี้มันจะรสชาติแบบ
แล้วแบบบาร์บีคิวหน่อย อันนี้เข้มขึ้นมาหน่อยนะ
เบาๆหน่อยอันนี้จะเค็มขึ้นมา ทีนี้ซองเนี้ยจะเป็นซองที่พิเศษมากๆนะก็มันเป็นเฮยเจ้าเหนียวปลาเว้ยก็คือเป็นรสแบบ
ทำไมครับ
black pepper steak คือแบบเห็นรูปมันไม่เหมือนอันอื่นนะคืออันอื่นมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมไงอันนี้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าโบเฉวนโบเฉวนก็คือมันจะเป็นแบบกลมๆอ่ะ
อ๋อ เป็นแบบทองม้วนเลยปะเนี่ยเหมือนทองม้วนเลย
กำลังจะคิดว่ามันคือทองม้วนไม่แบบม้วนด้วยอ่ะเลย อันนี้ไม่รู้อะไม่เห็นมีอะไรเลยอะกลิ่นอะ
ไม่มีกลิ่นเลยเหรอเอออ๋อ เป็นไงบ้างครับ ไม่ค่อยได้กลิ่นเลยอะ
แต่กลิ่นไม่แรงเนาะนึกว่าจะแบบปึ้งออกมาเป็นพริกไทยดำชวยเจียวอะไร
เออ เออมันแบบ
กลิ่นเบามากอันนี้กลิ่นเบามากแตงกวายังกลิ่นแรงกว่าอีกเนาะ
เหมือนเป็นกลิ่นอย่างเดียวเลย <laughs> เป็นกลิ่นแบบบางๆแบบลอยมา
แต่มันเบามากเลยนะรสอันเนี้ยมันเหมือนกับรสมันมากกว่าพวกเหวียนเว่ยก็คือไอ้รสสีเหลืองขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่ะลองชิมดู
เดาไม่ถูกเลยอะ แต่ไม่ได้ดูว่ามันรสอะไรกินไปก็เฉยๆแต่พอ มันเป็นรสแบบสเต็กเนื้อน่าจะแบบมีอะไรแบบพริกไทยดำนะ
คือพริกไทยดำ
เนี่ยเฮยเจียวหลังจากที่ Poppy Yang รวมถึงเหล่ากงแล้วก็น้องโมได้ชิมกันหมดแล้วเนี่ยคราวนี้จะมาถามว่าแต่ละคนเนี่ย最喜欢什么味ชอบรสไหนมากที่สุดถามน้องโมก่อนเลยดีกว่าโมจ๋า你最喜欢什么味เดี๋ยวให้พี่เดาให้พี่เดา
ตาย
พี่เดาว่านะสำหรับน้องโมต้องเป็นรสปีกไก่ย่าง
ผิดพี่ ของผมอะของนี้
โอ้โหชอบแตงกวา
ชอบแตงกวา
โอ้โหแตงกวาแตงกวา
เดี๋ยวจัดให้แตงกวา
ผมรู้สึกว่ามันเย็นๆหนาอันเนี้ยกินแล้วมันสดชื่นกว่าใช่
มัน fresh มัน fresh
อ๋อแตงกวาใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
ต่อมานะคะเราจะมาถามว่าเหล่ากง最喜欢什么味เหล่ากงชอบไหนที่สุดเหล่าผัวจะเดาเอานะคะว่าเหล่ากงชอบรสว่าน่าจะชอบรสแตงกวาเหมือนกันนะ
แต่
อ้าว
ในสี่รสนี้ผมชอบสีนี้ <laughs> ที่สุด
จริงไหม
ใช่ในสีอันนี้ผมชอบอันนี้ที่สุดไก่ย่างใช่ไหม
ไก่ย่างไก่ย่าง
เออชอบไก่ย่างสุดรู้สึกว่ามัน
เขาจีชื่อ
ถึงสุดแล้ว
จริงว่าทำไมดาวสลับกันหมดเลยอ่ะ
เกิง เดี๋ยวพวกเรามาเดามั่งดีกว่าว่า PoppyYang เนี่ยชอบรสไหนในสี่รสนี้
โมว่าอันไหน
ผมดู react แล้วอะ
ป๊อปปี้อยากชอบ
react ว่ามาสีแดงอะพี่
ไม่ตรงกับผมไม่ตรงกับผมเรากงว่านะอันนี้มะเขือเทศคิดว่าเนี่ย PoppyYang น่าจะชอบอันนี้มะเขือเทศแล้วคนดูคิดว่า PoppyYang ชอบรสไหน
จากที่ชิมสีรสนี้แล้วเนี่ยนะรสที่ PoppyYang 最喜欢นะคะนั่นก็คือ ชอบอันนี้ค่ะ
ชอบรสเดียวกันเลย <laughs> แต่ทายผิด
ก็บอกตอนที่กินแบบอร่อยมากนี่แบบอร่อยอันเนี้ยชอบเพราะว่าที่บอกว่าเหมือนบาร์บีคิวเพราะปกติอะชอบกินรสบาร์บีคิวสีส้มแล้วอันนี้แบบมันใกล้เคียงกันมากแต่ว่าความเค็มจะน้อยหน่อยก็เลยรู้สึกว่ามันกินได้เรื่อยๆแล้วทุกคนทายถูกกันไหมเอ่ยว่า
เหรอเออ อ่า
PoppyYang 最喜欢吃什么味แต่ทีนี้เนี่ยรสที่ PoppyYang รู้สึกกินแล้วรู้สึกมันแปลกหน่อยนะคะในสี่รสชาตินี้นะสำหรับตัว PoppyYang นะคะก็คือรสนี้ รู้สึกมันแบบมันแปลกๆมันเย็นๆน่ะที่บอกมันเย็นไปที่โคนลิ้นแบบนั้นมันก็จะแบบไม่ชินนะแต่ว่าแบบเห็นคนเพื่อนๆคนจีนนะชอบกินกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีอันนึงที่น่าสนใจอยากให้ทุกคนได้รู้เรียนครับรู้จักคำนี้图片仅供参考ไอ้คำนี้จะบอกว่าภาษาไทยเจอไหมตัวเนี้ยค่ะมันแปลว่าอะไรภาพที่ใช้ในโฆษณาอะไรนะ
เออมันเย็น เราเดี๋ยวป๊อปปี้ อ่า ภาพประกอบการโฆษณาเท่านั้น
ภาพประกอบการโฆษณาเท่านั้นถ้าเราเจอคำนี้นะ图片仅供参考ก็หมายถึงว่า ภาพนี้ใช้ในการโฆษณาเท่านั้นเพราะว่าบางทีแบบเราเปิดร้านอาหารหรือว่าทำเบเกอรี่อะไรแต่ก็แล้วแต่บางทีเนาะก็สามารถเอาคำนี้ไปใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ไม่มีเต็กเนื้อ ไอ้นี่มันราคาเท่าไหร่ครับ
อันเนี้ยซองละ65 บาท
ที่เราซื้อมา
ใช่ไปซื้อที่ซูเปอร์มา
แต่ถ้าในอินเทอร์เน็ตก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะบวกลบ
อินเทอร์เน็ตยังไม่ได้แบบไปลอง search ดูนะแต่ว่าถ้าแบบไปซื้อเลยเนี่ยก็一包65泰铢65
search ดู
บาท thai นะคะเขามี4รสก็ซื้อมาหมดเลย4รสมาชิมอร่อยใช้ได้ PoppyYang ขอไปกินขนมอร่อยอร่อยก่อนนะคะถ้าใครชอบลองไปหาชิมดูก็ได้นะคะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าอ้ออย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ติดตาม PoppyYang ไปทุกๆคลิปเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ใจเจน